สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนมาเจอกันอีกแล้วค่ะ เสียงแจ๋วๆจากสาวอีสานในอเมริกาพี่น้องมื้อนี้ปูนาจะพาเพื่อนๆมาทำอาหารค่ะ อาหารแบบแซ่บๆอาหารอีสานบ้านเฮาพี่น้องอาหารกับแกล้มอาหารกินเล่นกินกับเหล้าก็ได้กินกับอันกินเล่นก็ได้กินอีหยังก็ได้พี่น้องแซ่บแซ่บแบบว่าบ่มีคำอธิบายเดี๋ยวบ่อยากเว้าหลายยายห่างเดี๋ยวมาติดตามพร้อมๆกันจ้าว่าอาหารที่ปูนาจะพาเพื่อนๆเฮ็ดมันคืออีหยังเนาะจ้ะเนาะ
นี่ค่ะเพื่อนๆที่ไปซื้อหมูมานะคะเพื่อนๆหมูอยู่ตกอยู่ที่ประมาณ2กิโลกว่าๆนะคะ เดี๋ยวจะมาทำการหั่นกับเพื่อนๆค่ะ หั่นเป็นชิ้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 นนะคะ เนื้อหมูนี่มัน2กิโลกว่าๆเราต้องหั่นได้ประมาณ1กิโลนะคะ เพื่อจะได้ตามสูตรนะคะเพื่อนๆค่ะ เนื้อหมูในอเมริกานี่ถูกมากเพื่อนๆ เดี๋ยวจะหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะเพื่อนๆเวลาไปทอดมันจะได้ทอดง่ายเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยเนื้อหมูจะเป็นหอมพี่น้องหอมหุยหุย อันนี้เนื้อหมูซี่โครงนะคะเพื่อนๆแล้วก็ไม่ติดมันนะคะเพื่อนๆ ไม่ใช่ไม่ติดมันไม่ติดกระดูก <laughs> เว้าไปก็เว้าผิดพี่น้อง จะใช้ประมาณ1กิโลค่ะเพื่อนๆ ส่วนผสม เนี่ยยังไงจะเอามา ลงใต้คลิปนะคะเพื่อนๆค่ะ ถ้าใครอยากลองเอาไปทำก็สามารถนำไปทำได้นะเพื่อนๆค่ะ รับรองเลยว่า อร่อยนะคะเพื่อนๆ กินกับแกล้มพี่น้องเอ้ยหรือกินกับข้าวเหนียวตุ้ยๆก็โอ้ยแห้งแสบเอามาทอดเด้อพี่น้องเด้อ เอา พ่อใหญ่เดี๋ยวไปเฮ็ดอีหยังเสียงดังปิ้งปิ้ง ก็ต้องหั่นชิ้นใหญ่นะคะพี่น้องเพราะว่ามันไม่ติดกระดูกนะคะ เวลาเราเอาไปทอด หรือเอาไปทอดในไอ้น้ำมันไอ้หม้อน้ำมันนะหม้อไร้สาร <laughs> ที่มันค่อยเว้าผิดเว้าถือมานี่ค่อยเว้าอีหยังค่อยก็เว้าผิดพี่น้อง ไอ้ไปทอดในหม้อไร้น้ำมันนะพี่น้องดีกว่า เพราะว่า มันจะมีไอ้ คุณภาพดีกว่า เพราะว่ามันจะไม่ทำให้เราอ้วนนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเนื้อหมูที่ปูนาซื้อมานี่ตกอยู่ประมาณ2กิโล2กิโลกับ2กิโลกับ7ขีดนะพี่น้อง นี่ประมาณ1กิโลแล้วนะคะเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆค่ะ1กิโลแล้วนะคะ อย่างนี้นี่เอาแบบนี้เนี่ย หรือเอาไปผัดหมูสามชั้นก็ได้นี่โอ้ยเอาอันนี้เอาต่อกัน เสียดายนี่เดี๋ยวเอาอันนี้ อันนี้มันจะไม่ค่อย ติดมันเท่าไหร่เอาอะไรที่มันติดมัน เวลาเนื้ออย่างติดมันกระซังมันจะแซ่บเพื่อนๆค่ะ กินแล้วมันจะอร่อยเวลาพวกเนื้อติดมัน นี่พี่น้องบ่ต้องตัดชิ้นใหญ่ได้จ้ะเด้อนี่ ตัดชิ้นแค่นี้ก็พอนะคะ เวลาเอาไปทอดแล้วมันจะทำให้กินง่ายเพื่อนค่ะ โอเค เนี่ย ได้แล้วค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ 1 กิโลนะคะเพื่อนๆเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวอันนี้จะเอาไปแช่ตู้เย็นกับเพื่อนๆเดี๋ยวตัดตัดแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็น ตัดเป็นชิ้นๆใส่ถุงใส่ถุงแล้วเราก็ไปแช่ตู้เย็น เอาไว้ทำอาหารอย่างอื่นนะคะ ถ้าทำเยอะเดี๋ยวกินไม่หมดนะคะเพื่อนๆนี่เพื่อนๆนี่เอาไปเฮ็ด เดี๋ยวมื้อนี้จะเฮ็ดทำน้ำตกดีกว่า น้ำตกหมู ดีๆ วันนี้จะมาทำน้ำตกหมูเนี่ยหมูตกหมูติดมันแบบนี้ทำน้ำตกอร่อยนะเพื่อนๆนี่นี่นี่เดี๋ยวมาใส่กระทะ หลังจากที่หั่นเนื้อหมูเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆเราก็จะมาใส่นะคะ เครื่องปรุงนะคะ มาดูเครื่องปรุงเนื้อหมู1กิโลนะคะ แล้วก็กระเทียมสับนะคะเพื่อนๆกระเทียมสับเนี่ยจะใส่ประมาณ 20 กลีบนะคะเพื่อนๆถ้าใครชอบใส่เยอะก็ใส่ไปหลายๆเด้อพี่น้อง แล้วก็ข้าวสวยนะคะ1ถ้วยตวงที่ขาดไม่ได้นะคะเพื่อนๆก็คือเกลือค่ะ เกลือนี้จะใช้ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าใส่หน่อยนี่กะ มันจะเฮ็ดให้เนื้อหมูเสียได้พี่น้อง ถ้าใส่หลายมันก็จะเค็มพี่น้องกะกะเอาเบิ่งเด้อค่ะ กะเอาดู ลองนวดนวดนวดแล้วก็คั้นดูว่า ลองเอามาชิมนวดเสร็จลองเอามาชิมดูนะคะ ว่ามันจืดไปไหมหรือว่ามันเค็มไปไหมนะคะ เราก็มาปรับได้นะคะ โอเคเพื่อนๆค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรานะคะมาใส่กระเทียมลงไปค่ะเพื่อนๆ ใส่กระเทียม กระเทียมนี่ใส่หลายๆ มันจะได้หอมพี่น้อง ใส่กระเทียมลงไปเยอะๆนะคะ
Down $30 a month.
<laughs>
That's it.
โอเค
Hey, it's better than going up.
โอเค แล้วก็นี่ค่ะนวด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 แล้วก็เพื่อนๆนวดเข้าไปพี่น้องนวดอุ้ยกระเทียมใส่กระเทียมก่อนโอ้ยถุงมือข่อยพี่น้องถุงมือข่อยมันแลนนวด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 เข้าไป นวดพี่น้องนวดให้จนแบบเนื้อมัน ขอใส่ถุงมือใหม่ก่อนเด้อใหม่เด้อค่ะพี่น้องถุงมือมันแลนค่ะพี่น้องนี่ค่ะเพื่อนเพื่อนเปลี่ยนถุงมือละเมื่อกี้ถุงมือมันแลนแลนกว่ารวยกว่ารวยกว่ารวยพี่น้อง มันนวดบ่ถนัด นวดพี่น้องนวดดนๆนะจ๊ะนวดคั่นไปยังสิเด้อจ้าคั่นไปคั่นไปคั่นไป นวดให้มันเข้าและหลังจากนั้นนะเพื่อนแล้วก็ใส่เกลือลงไปค่ะเพื่อนๆใส่เกลือลงไปค่ะเพื่อนๆปูน่าจะใส่ประมาณ1ช้อนโต๊ะก่อนด้วยจ้ะพี่น้องหลังจากนั้นจะเพราะว่าถ้าใส่หลายเดี๋ยวมันจะเค็มพี่น้องอันคั่นคั่นให้มันอันเข้าเนื้อเข้าพริกเข้าเกลือก่อน แล้วหลังจากนั้นก็จังสิเอาไปซิมพี่น้อง คั่นคั่นไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าถ้าใส่เกลือหลายไปมันก็จะเค็มได้อจ้ะพี่น้อง ถ้าใส่เกลือหน่อยมันก็สิเฮ็ดให้เนื้อหมูเสียค่ะพี่น้อง เฮ็ดหยังต้องกะประมาณ <laughs> พี่น้องเฮ็ดหยังใส่หลายก็บ่ดีใส่หน่อยก็บ่ดีพี่น้อง มันต้องอยู่ระหว่างกลางนะคะ พี่น้องค่ะ นี่ คั่นพี่น้องคั่นคั่นคั่นโอ้ย ขนาดคั่นหมูซื่อๆก็เมื่อยเด้อพี่น้อง <laughs> คั่นหมูซื่อๆก็เมื่อย อะ โอ้ยก็เป็นตาหน่ายโพดเว้ย คั่นหมูซื่อๆก็เริ่มเมื่อยแล้วพี่น้องผู้ใดเป็นบ่เฒ่ามาแล้วบ่ค่อยมีแฮงนะพี่น้อง อ้าวตามด้วยนะคะ ที่ตวงไว้นะคะก็คือเนี่ย บางคนก็จะใส่ข้าวเหนียวค่ะ บางคนก็จะใส่ข้าวสวย แต่ว่าข่อยนี่เป็นคนมักใส่ข้าวสวยหนึ่งถ้วยตวงเลยเด้อพี่น้องใส่เข้าไปหลายๆเลยข้าวมันจะสิได้ แซ่บๆจริงๆเนี่ยถ้าผู้ใดมีน้ำข้าวหม่าเด้อพี่น้องเด้อคันมีน้ำข้าวหม่าน่ะก็ดีเด้อพี่น้องใส่น้ำข้าวหม่ามันจะเฮ็ดให้เนื้อหมูนี่ ส้มไวพี่น้องเพราะว่าน้ำข้าวหม่านี่มันเฮ็ดให้ มันมีเขาเรียกอะไรจุลินทรีย์อยู่ในตัวมันจะทำให้เนื้อหมูเนี่ย คือการเฮ็ดกับส้มปลาพี่น้องถ้าใส่น้ำข้าวหม่านี่มันสิสุกมันสิส้มไว อ่ะนี่พี่น้องนวดเข้าไปก่อน นวดดนๆนะพี่น้องเด้อข่อยคันนวดดนข่อยสิถ่ายคลิปดนโพดหมู่สิเบื่อเด้อ นวดไปเด้อพี่น้องนวดจนมันเป็นคามือเด้อจ้ะ นวดไปโลด แต่ว่าเฮาถ่ายคลิปให้เบิ่งนี่เฮาสิไปนวดดนบ่ได้มันสิเบื่อพี่น้องผู้ใดก็สิมาเบิ่งแต่เฮา <laughs> โอเคพี่น้องนี่ล่ะอันนี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ หลังจากนั้นเด้อพี่น้องเดี๋ยวข่อยนวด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 เด้อพี่น้องข่อยสิเอาลองเอาไปเข้าในอัน เตา ไปชิมในไมโครเวฟพี่น้องเดี๋ยวจะเอาไปเข้าในไมโครเวฟว่ารสชาติมันสิได้บ่ถ้าบ่ได้เฮาต้องมาเพิ่มเกลืออีกพี่น้องมา ดึงดึงเนี่ย เดี๋ยวจะลองเอาไปใส่ไมโครเวฟเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อว่ารสชาติมันสิได้บ่ถ้าบ่ได้เฮาก็จังสิมาเพิ่มเกลือใหม่ถ้ามันเค็มเฮาก็สิเพิ่มหมูพี่น้อง นี่พี่น้องลองไปใส่ไมโครเวฟเบิ่งพี่น้อง แล้วก็ลองมาชิมเบิ่งว่ารสชาติมันสิเป็นจั่งใด รสชาติพอดีพี่น้องบ่ต้องเพิ่มแล้วเกลือเนี่ยใส่1ช้อนโต๊ะก็พอนะคะ เกลือ1ช้อนโต๊ะแล้วก็หมู1กิโลค่ะเพื่อนๆลองไปทำดูนะคะรสชาติพอดี อย่าใส่2ช้อนโต๊ะเพราะถ้าใส่2โต๊ะมันจะเค็มไปพี่น้องเอ้ยรสชาติแซ่บๆพี่น้อง หลังจากที่นวดส่วนผสมนะคะเพื่อนๆค่ะเข้ากันจนเนื้อหมูนี่นุ่มได้ที่แล้วนะคะเพื่อนๆ
เราก็จะนำมาบรรจุขวดโหลค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือขวดโหลที่เตรียมไว้นะคะเพื่อนๆ ใครมีขวดโหลอะไรที่แบบไม่ใช้แล้วนะคะ ก็สามารถนำมาบรรจุ เนื้อหมูต่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ส้มหมูต่อนเขาเรียก คนอีสานก็เอิ้นส้มหมูต่อนค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ เราก็ใส่น้ำปลาลงไปค่ะเพื่อนๆ ใส่เนื้อหมูต่อนลงไป โอ้ ได้เยอะเลยเพื่อนๆค่ะ 1 กิโลนี่ได้เยอะอยู่นะเนี่ย เป็นคนมักใส่ข้าวเหนียวหลายๆ เอ้ย ใส่ข้าวหลายๆ พี่น้อง ถ้าใส่ข้าวหลายๆ เนี่ยมันเฮ็ดให้มันส้มเปรี้ยวแซ่บพี่น้อง โอเคค่ะเพื่อนๆ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ปิดฝาเพื่อไม่ให้อากาศมันเข้านะคะเพื่อนๆ นี่เห็นไหม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขออนุญาตถอดถุงมือแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเราจากนั้นนะคะเพื่อนๆค่ะ เราก็จะปิดฝาให้แน่นเลยนะคะเพื่อนๆ เพื่อไม่ให้อากาศเข้าไปนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ปิดให้แน่นๆค่ะเพื่อนๆ เป็นว่าเนื้อหมูต่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ รออีกประมาณ 3 หรือถึง 5 วันนะเพื่อนๆค่ะ เราก็สามารถมาเปิดกระปุกนะเพื่อนๆ แล้วก็เอามาทอดกินกับข้าวเหนียวแซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อ ลองไปเฮ็ดกันเบิ่งเด้อจ้าเด้อ เนี่ยเอาส้มหมูต่อนมาฝากกันเด้อจ้า ขอบคุณที่เข้ามาชมแล้วก็ให้กำลังใจ ขอให้เพื่อนๆเฮงๆรวยๆปังๆกันสู่ผู้สู่คนจ้า สวัสดีค่ะ